วิเชียรบ้านทุ่งดาวลุงดีเจ
ระวังชมหน่อย
พบกันทุกทีพี่มีใจให้ เจ้าไว้พอรอยจังอย่าได้มั่งแม่ ให้พี่เทียนแก้มเรือพี่มาว่ารวยว่าเกลือในเล่ ให้พี่เทียนแก้มเรือการรวยว่าเกลือในเล่ ดีเจหัวใจต้องใจเสียหนัก คุณเรือเนียนทางดีเจ วิเชียรบ้านทุ่ง คลื่น103ติดตามไม่เสีย โชคกำนวยวันนี้มาช่วยเชียร์ เป็นยูทูบเบอร์นี่เลย100%มีงานกันเลยให้มิตรไม่เรียกใจ พี่น้องเออ เพราะยิ่งใจพี่น้องเขาได้มอง
รำแทนคุณพรุ่งนี้พระ ต้องจากกัน ถ้าเขารำต่ออีก
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมศาสตร์แดนดิน ศาสตร์แขนงหนึ่งของมโนรานะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากที่จะบรรยายนะครับคุณผู้ชมครับก็ทางภาคใต้บ้านเราเชื่อกันว่า
ครับ
ครูหมอโนรา
ขออนุญาตตาล่วงนะครับ
เป็นศาสตร์แดนดินที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเชื่อมีความศรัทธา
เอาวันนี้กับตาล่วงมาเร็วถึงเร็ว เดี๋ยวให้ลูกหลานได้กราบครูทักร่องร่ำพึงซึ่งที่นี่โยกปลานก็ได้ออกปนันตาล่วงนะ
นะครับจะ รับมโนรามา
ให้ลูกหลานได้กราบครูก่อนทักร่องร่ำที่นะ
รำแก้บนเพื่อให้ลูกหลานได้กราบไหว้
ซึ่งเสร็จเร็วได้ออกปลานนะครับปนันว่านะ
ได้มีโชคมีลาภได้ทำมาหากินได้เจริญก้าวหน้าประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศ พร้อมๆกันครับ
ซึ่งตาล่วง
คุณผู้ชมครับค่ำคืนนี้พาคุณผู้ชมมาชม คณะมโนราสมเนตรสืบสายศิลป์นะครับซึ่งทางเจ้าภาพได้รับมาทำการแสดงเพื่อเป็นการแก้บนนะครับ ครูหมอโนราศาสตร์แดนดินนะครับยากที่จะอธิบายยากที่จะบรรยายเป็นความเชื่อความศรัทธาเฉพาะกลุ่มบุคคลเฉพาะคนนะครับท่านชมแล้วโปรดใช้วิจารณญาณนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นเรื่องที่ หลายคนยังไม่เข้าใจนะครับหลายคนยังไม่รู้ศาสตร์ทางด้านมโนรานะครับคุณผู้ชมครับแต่คนที่รับมานะครับเชื่อว่าเมื่อมีการรำถวายโรงครูแล้วก็จะมีโชคมีลาภมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรง ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับก็จะเป็น พิธีกรรมแขนงหนึ่งนะครับเป็นการแสดงในรูปแบบพิธีกรรม นะครับนานๆจะได้เห็นคณะมโนราที่ได้รับมโนราโรงครู มโนราโรงครูใหญ่นะครับที่จะทำการแสดงแบบนี้
ใจดีจังกูมองโนรานี่ ตาล่วงนี่ตาล่วงก็
เก้ากับเกณฑ์
อืม
หลังนี้คนอะไรครับ ครับ ยกขึ้นอิมินาสักกาเรนะครู